สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเกะกะ วันนี้เรามาพบกับ ระพีวรรณ์เหมือนเดิมนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะว่า เสียงเนี่ย มันดัง นะติดยี่ห้อไหนไม่รู้แหละ แต่มีตัวรูดลักษณะนี้ครับ เสียงมันดังทำยังไง ตัดออกได้ไหมเบาเบาเสียงได้ไหมคำตอบของทุกๆเจ้าก็คือ ตัดไม่ได้ครับ เบาก็ไม่ได้ครับเขาบอกโอ้ขับรถตู้รบกวนลูกค้าทำยังไง ผมมีวิธีมาแก้ครับง่ายๆครับนี่มีนี่เลยครับ อุปกรณ์ในการทำอยู่แค่นี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา เจอกัน แต่ว่าต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกครับ เราก็เราก็แกะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวรูดนะ ผมผมติดกับตรงนี้ไว้นะอ่าง่ายๆครับ ข้างหลังตัวรูดเนี่ยครับ จะมีลักษณะนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมแกะเยินหน่อยตอนแรกเนี่ย นี่ครับ ก็คือเอาอันเนี้ยดันเข้าไปเลยเห็นไหมครับ อันที่หนึ่งแล้วก็แงะตรงนี้มาครับนี่ครับ อ่าแค่นี้ก็ออกแล้วครับ อ่าอันนี้เป็นตัวรูดนี่ครับ ออกแล้ว ฟังเสียงเสียงยังอยู่เลยเห็นไหม เสียงยังอยู่เลย ยังดังอยู่เลยเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะตัวรูดครับ ของหลาย ๆ เจ้าจะเป็นลักษณะนี้เลย ส่วนตรงนี้ทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็เห็นเห็น บัซเซอร์ ไหม บัซเซอร์ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือ บัซเซอร์ ครับ เราจะเบาเสียง บัซเซอร์ เดี๋ยวผมขออุปกรณ์เพิ่มเติมนิดนึง พอดีในรถมีครับ นี่เลย ผมใช้ไม้จิ้มฟันเพื่อไม่ให้แผงวงจรมันช็อตครับ นะ ตรงนั้นผมหักปลายหน่อยปลายไม่ค่อยแข็งแรง เอาแหละนี่ครับ อ้าว แข็งอีก แป๊บนะ เราจะงัดแผงนี้ออกนะครับ อ่านี่ เราจะเด้งออกมานี่ครับ รู้ไหมมันดังเพราะอะไร มันดังเพราะตัวนี้ครับตัว บัซเซอร์ เรามีวิธีการแก้ง่ายๆเลยนะ เห็นรูไหมครับ มันจะมีรู บัซเซอร์ ที่ทำให้เสียงออกมา เราก็แค่เอา เทป สาม เอ็ม ผมย้ำนะผมเอา สาม เอ็ม นะทำไมผมเอา สาม เอ็ม มันจะไม่ยืดครับ ถ้าเทปยี่ห้ออื่นพอโดนความร้อนแล้วมันยืด เดี๋ยวแผงวงจรมันจะเสียนะครับ ผมเอา สาม เอ็ม ตัดเป็นแผ่นเล็กๆดูนะฮะ ผมต้องการให้เสียงมัน หายไปเป็นไง ปิดปุ๊บเสียงเบาปั๊บเลย เห็นไหม ปิดปุ๊บเบาเบา เบาปั๊บพอยังอะเสียงถ้าไม่พอก็ปิดไปให้มันมิดกว่าเดิมครับ นะให้มันใหญ่กว่าเดิม ผมกะว่าผมแค่เนี้ยผมพอแล้วแม้เสียงเบาลงชัดเจนเอาเปิดเปิดให้ดูอีกทีเปิดเปิดให้ฟังอีกที เอาเปิดให้ฟังอีกที เสียงเดิมครับ เป็นไง เสียงเดิม ปิดครับ เป็นไง บางคนจะเอาซิลิโคนสำหรับแปะบอร์ดปิดรูไปก็ได้ครับ เสียงมันก็จะเบา เห็นไหมครับ แล้วทำไงต่อ เอาแหละ ผมก็เก็บครับ เก็บงาน เอาละเก็บงานครับ อ่ะ แค่นี้ทดสอบรูดครับ ทดสอบรูด ทดสอบรูดนะครับ ว่ารูดได้ไหม นะครับ ดูครับ จบ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบใส่อย่างเดิมครับ เสียงเบาลง เห็นไหมเสียงเบาลงอ่ะผมรูดออกให้ให้มันมีเสียง เป็นไง เสียงเบาลงครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าใครต้องการอยากเสียงเบาแล้วก็ฝากคลิปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ วิธีถอดเข้าถอดออกนะครับ บางคนจะงัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าระวังอันนี้จะหักนะเนี่ยระวังอันนี้จะหัก เห็นไหมเขามีช่องอยู่แล้วครับ เราอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย พองัดไปปุ๊บเนี่ยดูนะ ปั๊บ เห็นไหมกระดกข้างมาแล้วหนึ่งหนึ่งข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมเหลื่อมกันแล้วหนึ่งข้างแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ปึ๊บเรียบร้อย เห็นไหมถอดได้แล้ว เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ระวังไฟนิดนึงไฟมันจะเบ้เห็นไหมไฟไฟตัวนี้ตัวหักง่ายเลยนะครับระวังนิดนึงนะครับ นี่คือวิธีถอด เรียบร้อยครับเราก็ไปจัดการบัสซง บัซเซอร์ อะไรเรียบร้อยวิธีการใส่ ใส่ตรงที่มีไฟก่อน อ่า ใส่ตรงที่มีไฟก่อนนะครับนี่ครับวิธีการใส่ก็คืออย่างเงี้ยนี่ครับ เอาครอบมานะครับเอาครอบมาตรงตรงไฟ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเรามาจัดสายนิดนึง แล้วเราก็ออกแรงนิดนึงครับมันก็จะเข้าล็อกปุ๊บเลยอ่ะนี่ นี่ ปั๊บเห็นไหมครับ มันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลยเห็นไหมเข้าล็อกของมันพอดีเลย ไฟก็จะอยู่ของมันพอดีเลย นะครับอีกด้านหนึ่งใส่ทีหลัง นี่ครับ ใส่ทีหลัง ตามร่องของมันนะครับเราก็ เหมือนเดิมใส่ข้างบนก่อน นะครับใส่ข้างบนก่อนให้มันเข้าให้มันเข้าล็อกก่อน ใส่ข้างบนก่อนครับแล้วก็ข้างล่างก็กด ปั๊บ เรียบร้อย นี่ครับวิธีการถอดและใส่ตัวรูด